สวัสดีครับขอสวัสดีท่านผู้ชมครับสู่ผู้สุขคนนะครับเนาะที่กำลังเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้อยู่ก็ดีครับ ในช่อง เหนียวยาวครับ ครับในคลิปนี้เนาะครับเนาะในคลิปนี้คือเก่าครับในคลิปนี้กะ นำเสนอแนวทางสำหรับ เลขเซียนอุดรนะครับเนาะที่ให้มาสี่งวดครับงวดนี้งวดที่ห้าครับจะเดินต่อหรือเปล่านะครับเนาะสำหรับแนวทาง เซียนอุดรครับ ครับก่อนอื่นต้องขอบอกท่านผู้ชมครับสู่ผู้ทุกคนครับเด้อผู้ใดที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้อยู่ก็ดีครับในช่องเหนียวยาวครับตั้งแต่ทั้งช่องก็เป็นแก่สื่อกลางนำเสนอนะครับเด้อนำเสนอแนวทางเลขรัฐบาลไทยครับ ว่าสนับสนุนท่านผู้ชมครับเล่นการพนันอะไรทั้งสิ้นนะครับเนาะสนับสนุนการซื้อขายฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะครับเนาะ จากสถิติเก่าครับพี่น้องครับจากสถิติเก่าของเซียนอุดรนี่ครับเพิ่นก็ให้มาสี่งวดติดครับสี่งวดติดเลยนะครับเนาะสี่งวดติด จากสถิติเก่ามานี่ก็ถือว่าเดินดีนะครับเนาะเดินดีเข้ามาตั้งแต่งวดที่ว่าเก้าสองครับพี่น้องครับ เก้าสองแล้วก็มา หนึ่งหกกับหนึ่งเจ็ดครับ หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดก็เข้ามาถูกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มาอีกงวดหนึ่ง มาอีกงวดที่สามงวดที่สามก็ถูกอีกครับงวดที่สามถึงศูนย์หาหรือเปล่าครับ ถึงศูนย์หาเนาะครับเนาะงวดที่สาม ครับสำหรับแนวทางนะครับเด้อสำหรับแนวทางครับ อย่าให้เบิ่งสถิติงวดที่แล้วพ่อครับงวดที่งวดที่แล้วงวดที่สี่ครับนี่ครับสำหรับสถิติงวดที่แล้วเนาะครับเนาะงวดที่แล้วของเซลดอนครับเพิ่นจับคู่วิ่งบนเลขเก้านะครับเนาะวิ่งเก้าจับคู่เก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าห้าครับแต่เพิ่นเน้นเก้าห้าครับ เน้นเก้าห้า แอดกับมาวิเคราะห์สิครับแอดวิเคราะห์สิครับแอดแอดเห็นอยู่เก้าสามเก้าสี่เก้าห้าบัดนี้แอดดับเก้าห้าแอดตัดทิมได้เก้าห้าเหลือสองตัวครับเก้าสามเก้าสี่ครับตรงตรงกันพอดีเนาะครับเนาะ ส่วนเหล็กรางส่วนเหล็กรางแอดบ่ค่อยมักครับเหล็กรางสถิติเก่าเพิ่นครับเพราะว่าแต่มักเหล็กสี่ครับ แอดก็เลยเอาหาสี่กับหนึ่งสี่นะครับใส่ แล้วก็ได้ได้ครับ ข้อดีนะครับเด้อข้อดีของการคำนวณเลข บางท่านเนาะครับเนาะแอดคำนวณเลขชุดเต็มชุดเต็มให้เบิ่งครับบางทีสิบสองตัวสิบห้าตัวสิครับ ข้อดีคือหลายตัวหมายความว่าบางคนว่าเบิ่งเราหลายตัว หลายตัวนี่ถ้าคน คำนวณเลขนี่คนคำนวณเลขแท้เขาจะฮู้นะครับชุดเต็มดีครับขอชุดเต็มชั่วถ้าชุดเต็มชั่วปั๊บเฮาได้เลขฝันหนึ่งเฮาได้ฝันแม่นฝันให้เลขเนาะครับสมมุติว่า สมมุติว่าท่านผู้ชมฝันได้เก้าสี่แอดเฮ็ดชุดเต็มไว้เบิ่งสิครับสิบห้าตัว เบิ่งบนเบิ่งล่าง เออเก้าสี่มันอัดมันหนักมันไปอยู่บนมันมีบนเฮาก็เลยเน้นได้ครับเน้นบนหรือเน้นล่างเพราะว่าความฝันจะบ่ฮู้ไปบนไปล่างเนาะครับ เพราะว่าบางเสี้ยนมันให้เลขแม่นแต่ว่ามันมาบอกบนบอกล่างสิครับ คือกัน คือเมื่อกี้ แอดก็ฝันเกี่ยวกับ เด็กหน่อยครับเกี่ยวกับเด็กหน่อยกับผู้หญิง ตอนแรกก็ว่าหาซีหรือหนึ่งซีเมื่อเบิ่งเมื่อเบิ่งเลขแบบเต็มสูตรแท้ๆครับคำนวณแบบเต็มสูตรแท้ มันอยู่ล่างครับก็เลยมักที่ล่างครับ ถ้าเห็นเต็มสูตรนี่ดีนะครับเด้อแต่ว่า รอบนี้คันได้เฮ็ดเต็มสูตรเลยครับบางท่านผู้ชมว่าหลายโพดก็เลยว่าเฮ็ดให้ครับแต่ว่าถ้าทำหน่อยตัวนี่คือ คือการวิเคราะห์ครับการวิเคราะห์เฮามันบ่กว้างครับ การวิเคราะห์บ่กว้าง ถ้าเฮาเฮ็ดหลายตัววิเคราะห์กว้างแต่เราเฮามาหาตัวเน้นตัวเน้นเฮา ว่าเฮาเน้นตัวใดจังซี่ไหมครับ บางเทื่อท่านผู้ชมฝันเห็นเกี่ยวกับตัวเน้นมันก็โดนใจอีกบางเทื่อ ฝันเห็นอีกตัวร่องสิครับจังซี่ มันดีมันมันดีครับสำหรับสูตรเต็มเนาะครับเนาะ ครับนี่ครับจากสถิติเก่าครับกับเข้าไปตรงๆนะครับเนาะสำหรับเก่าซีครับ สำหรับงวดนี้ได้แล้วครับนี่ขึ้นเทิงสถิติเก่าและงวดใหม่เนาะครับเนาะงวดใหม่ทำมาชมเบิ่งครับ สำหรับงวดใหม่มานี่ครับงวดใหม่นี่เซียวดอนนะครับเนาะ วันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับบนวิ่งศูนย์พี่น้อง วิ่งศูนย์จับคู่ให้ สามศูนย์แปดและศูนย์สาม สามศูนย์แปด ศูนย์สามศูนย์แปด <coughs> โอ้ยข้อแห้งพี่น้อง ร่างห้าครับ ล่างห้า จับคู่ให้หนึ่งห้าแปดห้าห้าสองนะครับเนาะ จับหน้าจอไว้เบิ่งนะครับเด้อสำหรับเซียนอุดรครับ สำหรับเซียนอุดรเลขรางเลขวิ่งเพิ่นงามอยู่ครับแอดก็สงสัยอยู่ครับแอดสงสัย สงสัยเพราะว่ามันเลขมันเพี้ยนกันเคลื่อนน้อยเดียวครับเคลื่อนน้อยเดียวแอดก็มาวิเคราะห์ใส่เลขของของนั่นครับ เนี่ยครับสำหรับแนวทางนะครับเนาะแคปหน้าจอเบิ่งครับสำหรับเซียนอุดรนะครับ บนวิ่งศูนย์จับคู่ให้สามศูนย์ สามศูนย์แปดศูนย์สามศูนย์แปดล่างวิ่งห้าจับคู่ให้หนึ่งห้าแปดห้าห้าสองครับ สำนี้นะครับเด้อสำหรับแนวทางครับ ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมมักกระจังจัดคัดกระพานลงไปอย่างนะครับเด้อสำหรับแนวทางเซียนอุดรครับเอาไว้เสียงฝันเบิ่งเว้นแนวทางเปรียบเทียบเบิ่งครับเปรียบเทียบกับเซียนต่างๆนะครับเนาะหรือเปรียบเทียบกับตัวเลขของแอดเบิ่งก็ได้ครับสำหรับแนวทางครับ เดี๋ยวคลิปหน้าครับกสิลงแนวทางชุดชุดมักชุดชอบครับชุดชอบชุดชอบกับชุดเลขเลขที่เอาไปเสี่ยงฝันครับเลขที่เฟืองฝันแล้วฝันดีเนาะครับเนาะเอามาท่านให้มาทำชมเบิ่งครับในคลิปหน้านะครับเด้อในคลิปนี้ขอบคุณทุกผู้คนครับที่เขามารับชมรับฟังคลิปนี้จนจบนะครับเนาะจังใดกันทุกคนครับมีโชคมีลาภวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าสุผู้คนครับ ในคลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับนี้นะครับเนาะคลิปหน้าพอไหมครับขอสวัสดีครับ